ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่พาน้อง มาหว่านแหได้มื้อนี้พี่น้อง หว่านเองเลยมื้อนี้ หว่านน้ำสาหางนี่แหละอยู่หน้านี่พี่น้อง นี่สามันหางมันเก่าแล้ว มันจะมีป่าอยู่บ่นี่ลองลองเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เมื่อกินแรงอยู่บ่มื้อนี้ ช่วงนี้บ่ได้ลงสงครามช่วงนี้ ต้องมาทางนี้ก่อนหว่านแห ซะก่อนพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้อง มาลุ้นบัดนี้ ขนาดแท้นะ ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อ ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ โอ้ เอ้ย เฮ้ย มันจังแม่น เอ้ย เอาขึ้นเลย เอาขึ้นซะก่อน คันขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ไว้ใจได้แน่นี่ โอ้ พูดอะ โอ้ ไม้ เดี๋ยวเอาไปใส่ข้องมันพี่น้องเอ้ย ข้องพัดอยู่ไกล เออ ลากไปแล้ว พี่น้อง โอ้ มีตัวปลาดุก พี่ดา โอ้ คล่อง คล่อง คล่องไปนี่ ดิ โอ้ ใหญ่ขนาดเลย โอ้ เข็งเนาะ โอ้ เข็งตัวนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาแล้ว พูดอะ ตัวปลาเข็งพี่น้อง <laughs> โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ ปลาสลิดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย นี่เนาะ ตึกตึก ปลาหยัง ลุกบ่ ทันอยู่ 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 ทางใดสั่น โอ้ เที่ยวพุ่น โอ้ เที่ยวพุ่น โอ้ ทางใด ทันอยู่ ทันอยู่พี่น้อง ทันอยู่ ทันอยู่ ปลาสลิดอันนี้ ไว้ก่อนนะ ไปทางใดสั่น ไปทางใดซับ โอ้ นั่น นั่น พี่น้อง ทันแล้วบาดนี้ มาเด้อ โอ้ บักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นั่น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เออ พุ้นน่ะ เอ้ย ได้การ ได้การบาดนี้ พี่แม่ มันจังแม่น พันไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย พันไว้ก่อน <laughs> บ่ไว้ใจ ดิ เออ โอเคเลยพี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่ พุ้นพี่น้อง บักใหญ่เลย อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาไปใส่ข้องก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง มาเมือบาดนี้ พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคแล้ว นึกว่ามันสิบ่มีปลาเฮาได้อยู่นี่ ยังมีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่แถวนี้ น้ำมันก็บ่หลายดอกพี่น้อง น้ำสิแห้งหมดแล้วล่ะ แต่ก็สิเอาไว้ยามบ่มีจั่งสิมาหว่านแหไปกินเอาพี่น้องเอ้ย สิบ่สูบดอก เอาไว้นี่ คันสูบมันก็กินบ่ได้กี่มื้อก็หมด เอาไว้นี่ อยากจั่งมาเอาแหมาหว่านเอา ไปพี่น้อง มาเมือ ไปสรุปผลอยู่เฮือนพุ้นแหละบาดนี้ เอาพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ มาเบิ่งดูผลงาน โอ้ ปลาเข็ง
ปลาหอยก็มี
ว้าย เอาหมดหอยหยังก็ได้ บ้านอึดเมืองอยากเด้ซั่น <laughs> พุ้นน่ะ เอา
คือออกยากแท้จ้ะ
ก็จับออกแหละ จับออกได้ มันบ่ออกได้ ขับฮอดข้อง คาคอข้องแล้ว โอ้ ดี เอามา เอา ได้การพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คล่องขนาด บักใหญ่สอง พุ้นน่ะ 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 <laughs> โอ้ย คักคักพี่น้องบุญ เอา เอา พุ้นน่ะ ได้การเลยหัว โอ้ย เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ